ตัวละครฝั่งร้ายถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากๆของภาพยนตร์ทุกๆแนวในโลกใบนี้เลยก็ว่าได้ เพราะต่อให้งานชิ้นนั้นจะมีแนวทางการเล่าเรื่องที่มุ่งเน้นไปยังเรื่องราวแง่บวกเหมือนกับภาพยนตร์โรแมนติกหรือภาพยนตร์อะไรก็ได้ที่ต้องการจะสร้างความรู้สึก feel good ออกมา ก็ยังจำเป็นจะต้องมีตัวร้ายปรากฏออกมาเพื่อสร้าง conflict อะไรก็ได้ให้กับเรื่องราว เพื่อสร้างความน่าสนใจให้กับผู้ชม แต่ถ้าหากภาพยนตร์หลายๆเรื่องที่มีแนวทางชัดเจนว่าพวกเขาจำเป็นที่จะต้องมีตัวร้ายนั้นดันเลือกที่จะไม่นำเสนอตัวร้ายออกมาตรงๆหรือแทบจะปกปิดมันเอาไว้ตลอดทั้งเรื่อง แนวทางการนำเสนอของมันก็คงจะออกมาแตกต่างและน่าสนใจไม่น้อยเลย นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าจะมีภาพยนตร์ที่เราไม่เคยเห็นตัวร้ายจริงๆจังๆเรื่องไหนที่เคยสร้างความน่าจดจำเอาไว้บ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ Skynet จาก The Terminator ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แน่นอนว่าภาพยนตร์ในตำนานอย่าง The Terminator ภาคแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หรือแม้แต่กระทั่งภาคต่อหลายภาคที่ล้วนแต่ประสบความสำเร็จบ้าง หรือล้มเหลวบ้าง หัวใจของภาพยนตร์ก็คงจะเป็นตัวละครที่เปรียบเสมือนตัวร้ายอย่างคนเหล็กหลากหลายรุ่น ที่ปรากฏออกมาแทบจะไม่ซ้ำกันอยู่แล้ว อย่างในภาพยนตร์ภาคแรกนั้น ที่ แปดร้อย ที่รับบทโดยอาร์โน ชวาสเนเกอร์ก็จะถือว่าเป็นตัวร้ายเต็มตัวที่ออกมาไล่ล่าตัวเอกอย่างซาร่าคอนเนอร์ตามคำสั่งของ Skynet เอ ไอ สุดอัจฉริยะจากโลกอนาคตที่หวังจะส่งคนเหล็กมาสังหารซาร่าซึ่งกำลังจะให้กำเนิดหัวหน้าฝ่ายต่อต้านที่แข็งแกร่งและสามารถเปิดสงครามกับ เอ ไอ ได้อย่างดีเยี่ยมในอนาคตอย่างจอห์นคอนเนอร์แต่เมื่อมาลองพิจารณาดีๆแล้วนั้นเราจะพบว่าตัวร้ายของภาพยนตร์ที่แท้จริงในทุกๆภาคก็จะเป็น เอ ไอ สุดอัจฉริยะและเจ้าเล่ห์อย่างสกายเน็ตต่างหากที่ตัวละครอย่างจอห์นคอนเนอร์หมายมั่นปั้นมือที่จะเอาชนะลงไปให้ได้ส่วนคนเหล็กแต่ละรุ่นที่ถูกส่งมาแท้จริงแล้วพวกมันก็อาจจะมีสถานะเป็นแค่เครื่องมือที่ถูกใช้ให้มาทำภารกิจตามคำสั่งก็เพียงเท่านั้นซึ่งนั่นก็ทำให้ผู้ชมแทบจะไม่สามารถรับรู้การมีอยู่แบบเป็นตัวเป็นตนของ Skynet ได้เลยแม้แต่นิดและจะรู้เพียงแค่ว่ามันเป็น เอ ไอ ที่รู้จักตัวเองแถมยังโหดในระดับที่สามารถรับประกันว่ามนุษยชาติจะถูกทำลายล้างอย่างรวดเร็วด้วยนิวเคลียร์หากมันต้องการที่จะทำเท่านั้นอีกทั้งมันยังมีความฉลาดและวิธีการคำนวณที่ไร้รูปแบบมากๆซึ่งมันก็ไกลเกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ที่จะสามารถหยั่งรู้และตามมันได้ทันโดยนี่ก็จะถือว่าเป็นไอเดียของผู้กำกับอย่างเจมส์คาเมรอนที่ต้องการจะให้ตัวร้ายตัวจริงของเรื่องถูกมองเป็น Skynet มากกว่าเพราะต่อให้ตัวเอกจะล้มคนเหล็กลงไปกี่คนแต่ถ้าล้ม Skynet ไม่ได้ทุกอย่างที่ทำมาก็จะสูญเปล่าทันทีและแม้ว่าในภาพยนตร์ภาคหลังๆอย่าง Terminator Salvation และ Terminator Genisys จะพยายามทำให้ Skynet ถูกตีความออกมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างแบบมนุษย์ผ่านตัวละครดร.ซารีนาโคแกนและ ที ห้าพัน แต่การมาถึงของภาคล่าสุดอย่าง Terminator Dark Fate ที่ตัดสินใจสานต่อเรื่องราวจากภาคที่สองโดยตรงก็ได้ลบล้างเรื่องราวของภาพยนตร์ทั้งสองภาคดังกล่าวไปเพื่อดึงให้ Skynet กลับมาอยู่ในสถานะตัวร้ายแบบ เอ ไอ ที่ไม่มีตัวตนและยากที่เราจะสัมผัสรับรู้ถึงมันได้อีกครั้งเพราะมันถือว่าเป็นหัวใจหลักของภาพยนตร์ที่คลาสสิกของจริง
Welcome home, Marcus. We knew you'd be back.
นายพรานปริศนาจากแบมบี้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง แบมบี้ถือว่าเป็นแอนิเมชันคลาสสิกระดับตำนานของดิสนีย์ที่สามารถกวาดรางวัลและพิสูจน์คุณค่าผ่านกาลเวลามาได้นานหลายสิบปี เนื่องจากเรื่องราวดราม่าและโศกนาฏกรรมของมัน ถือว่าเป็นสิ่งที่สะเทือนใจผู้ชมได้แบบอมตะเหนือกาลเวลากับเรื่องราวของแบมบี้กวางหางขาว ซึ่งมีพ่อเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในป่า แต่ชีวิตของเขาดันพบกับโชคชะตาที่เล่นตลกกับการผจญภัยของเขาอยู่ตลอดเวลาทว่าจุดสำคัญที่สุดในชีวิตของแบมบี้ที่กลายมาเป็นแผลในใจของเขามาตลอดตั้งแต่วัยเด็กก็คงจะเป็นเรื่องราวการตายของแม่จากฝีมือของนายพรานปริศนาคนหนึ่งที่ยิงเธอจนตาย ส่งผลให้ฉากดังกล่าวกลายเป็นภาพจำของภาพยนตร์ที่ทำให้ผู้ชมต้องเสียน้ำตาแทบทุกครั้ง โดยแบมบี้ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันของดิสนีย์ที่ไม่ได้มีการนำเสนอตัวร้ายและตัวละครในฝั่งขั้วตรงข้ามของตัวเอกออกมามากนัก นั่นจึงส่งผลให้ตัวละครนักล่าหรือนายพรานที่ยิงแม่ของแบมบี้จนตาย ดูกลายเป็นตัวละครวายร้ายชั่วช้าสำหรับผู้ชมทันที แม้ว่าภาพยนตร์จะตั้งใจไม่ให้เราได้เห็นหน้าค่าตา ชื่อ ตัวตน หรือความเป็นอยู่ของนายพรานคนนั้นเลยแม้แต่เพียงเสี้ยววินาที ชนิดที่ว่ามีการเปิดเผยออกมาว่าเป็นทางดิสนีย์นี่แหละที่ตัดสินใจไม่เปิดเผยตัวตนของเขาออกมา แม้ว่าในทีแรกพวกเขาจะต้องการทำแบบนั้น เพื่อทำให้ผู้ชมมีที่ระบาย หลังจากโศกเศร้าจากฉากดังกล่าวจนได้ที่แล้ว แต่ตัวละครนี้ก็ถูกตัดออกไปจากภาพยนตร์พร้อมกับความลับที่ว่าจะมีฉากที่แบมบี้และพ่อเดินทางไปพบกับศพของนายพรานคนนี้ที่ถูกไฟป่าคลอกตายด้วย แต่นั่นก็ไม่อาจจะสั่นคลอนไอเดียของทางค่ายที่ต้องการจะทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ปราศจากตัวร้ายแบบรูปธรรมออกไปได้ แต่ถึงยังไงนายพรานคนดังกล่าวก็ยังสามารถเข้าไปติดอันดับ ห้าสิบ ในหมวดตัวร้ายจากภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ เอ เอฟ ไอ ในปี สองพันสาม อยู่ดี แม้ว่าจะเป็นตัวละครเดียวในลิสต์ที่ไม่เคยมีใครได้พบเห็นใบหน้าของเขาเลยก็ตาม ภัยคุกคามภายนอกที่ไม่มีใครรับรู้ว่ามันคืออะไร จาก It Comes at Night ปี สองพันสิบเจ็ด It Comes at Night ถือว่าเป็นภาพยนตร์ซึ่งมีไอเดียแบบโลกที่ล่มสลายไปแล้วจากภัยพิบัติบางอย่าง ที่มีทั้งความน่าสนใจและความคลุมเครือในเวลาเดียวกันเป็นอย่างมาก เพราะมันจะพูดถึงเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ที่ต้องอพยพย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในป่าอันเงียบสงบ หลังจากที่สังคมภายนอกเกิดภัยพิบัติปริศนาที่ทำให้มนุษย์ไม่สามารถอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามภัยคุกคามที่ว่ามันก็ยังตามมาหาพวกเขาอยู่ดี แต่จะมาในเวลากลางคืนเท่านั้น โดยปราศจากความเป็นมิตร ซึ่งแค่เรื่องย่อของตัวภาพยนตร์มันก็แทบจะพอบอกผู้ชมได้แล้วว่าเรื่องราวของมันจะเต็มไปด้วยความคลุมเครือของผู้คนที่ต้องเอาชีวิตรอดมาจากสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถจะหยั่งรู้ถึงได้เลยแม้แต่นิด และแม้ว่าในทีแรกผู้ชมจะคาดหวังว่าอาจจะได้พบกับวายร้ายอย่างกลุ่มซอมบี้หรือสิ่งมีชีวิตติดเชื้อตาม pattern ของภาพยนตร์แนวนี้ รวมไปถึงภัยคุกคามจากมนุษย์กันเอง แต่ท้ายสุดแล้วภาพยนตร์ก็แทบเลือกจะปิดเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้เป็นความลับ และมุ่งเน้นให้ตัวละครในเรื่อง พบกับความหวาดระแวงด้วยกันเองมากกว่า ซึ่งทางเทรเอ็ดเวิร์ดชาลส์ผู้เขียนบทและผู้กำกับก็ได้เผยออกมาว่าเขาพยายามที่จะไม่ออกแบบตัวละครใดๆของภาพยนตร์เรื่องนี้ให้เป็นวีรบุรุษหรือวายร้ายแบบชัดเจนออกมา ภาพยนตร์จึงเต็มไปด้วยการสร้างบรรยากาศจากบทสนทนาและสภาพแวดล้อม มากกว่าจะมาชี้ว่าใครเป็นตัวร้ายกันแน่ คล้ายๆกับการสร้างอารมณ์แบบจิตวิทยาให้ผู้ชมไปตีความกันเองมากกว่า ซึ่งมันก็ถือว่าแปลกมากๆกับภาพยนตร์ที่มีธีมการเล่าเรื่องแบบนี้ จนท้ายที่สุดแล้วแนวทางของมัน ก็ได้ส่งผลให้เกิดการถกเถียงกันเองในหมู่ผู้ชม ว่าภาพยนตร์มันต้องการจะสื่อหรือมอบบทสรุปอะไรให้กับเรากันแน่ บิลลี่จาก Black Christmas ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ Black Christmas ถือว่าเป็นผลงานภาพยนตร์แนวไล่ฆ่า slasher ของบ๊อบคลาร์กที่จัดอยู่ในหมวดผลงานเก่า แต่มีอิทธิพลต่องานรุ่นหลังๆเป็นอย่างมาก กับเรื่องราวแนวฆาตกรไล่ฆ่าง่ายๆ ที่ตัวนางเอกของเรื่องอย่างเจสสิก้าแบรนด์ฟอร์ดต้องมาพบกับไอ้โรคจิตไร้หน้าคนนี้ ที่ออกตามล่ากลุ่มวัยรุ่นในช่วงเทศกาลเธอและเพื่อนๆจึงต้องหาทางหนีและยับยั้งแผนการฆาตกรรมโหดของมันให้ได้ และแม้ว่ามันจะเป็นภาพยนตร์ที่กลายมาเป็นต้นแบบให้กับงานยุคต่อมาอย่างฮาโลวีนหรือ A Nightmare on Elm Street แต่สิ่งที่ Black Christmas เป็นนั้นมันค่อนข้างจะแตกต่างจากงานยุคหลังๆพอสมควร เนื่องจากภาพยนตร์จะเล่นกับบรรยากาศและความเงียบพร้อมกับบทสนทนาที่ชวนขนลุก และที่สำคัญเลยก็คือตัวเรื่องราว จะไม่ยอมเปิดเผยตัวตนของฆาตกรออกมาชัดๆสักที เพื่อเพิ่มดีกรีความน่าตื่นเต้นให้มากไปกว่าเดิมอีก ไม่มีทั้ง costume และใบหน้าสยองขวัญที่เด่นชัด หรือภาพจำอะไรปรากฏออกมาทั้งนั้น แม้ว่าในช่วงหนึ่งของเรื่อง ภาพยนตร์จะบอกเราออกมาแบบคลุมเครือ ว่าฆาตกรนั้นอาจจะชื่อบิลลี่ แล้วเราจะได้เห็นหน้าของเขาในเงามืดที่มีแสงสะท้อนไปที่ตาแบบผ่านๆเท่านั้น แต่นั่นก็เป็นเพียงเบาะแสเล็กๆ ที่แทบจะไม่สามารถบอกเราได้เลยว่าฆาตกรเป็นใคร มีเป้าหมายอะไร และปลายทางของมันควรจะไปจบที่ไหนกันแน่ นี่จึงถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่โยนให้กลุ่มตัวละคร ลงไปเผชิญหน้าชะตากรรมที่พวกเขาไม่อาจจะเข้าใจอะไรด้วยตัวเองได้เลยแม้แต่นิดจนกลายมาเป็นบรรยากาศลึกลับที่ยากจะลืมเลือน แต่การเลือกให้ฆาตกรมีความเป็นปริศนาและไม่มีใบหน้าที่ชัดเจนแบบนี้ มันก็ถือว่าเป็นดาบสองคมให้กับตัวเรื่องราวไม่น้อยเลย เพราะมันค่อนข้างที่จะส่งผลให้ภาพยนตร์ไม่มีภาพจำเหมือนกับงาน slasher เรื่องอื่นๆ ที่มีตัวละครวายร้ายมี character จะจัดปรากฏออกมา อีกทั้งมันก็ยังส่งผลต่อการขายสินค้าและโปรโมทของภาพยนตร์อีกด้วย
Agnes, Agnes, don't you tell what we did, Agnes.
ราชาปีศาจไพมอนจาก Hereditary ปี สองพันสิบแปด Hereditary เป็นภาพยนตร์สยองขวัญของผู้กำกับหน้าใหม่ณเวลานั้นอย่างอารีแอสเตอร์ ที่ถือว่าพลิกโฉมวงการภาพยนตร์ในช่วงปลายยุค สองพันสิบ ให้บิดไปอีกทางได้อย่างเหลือเชื่อมากๆ กับการทดลองเล่าเรื่องราวสยองขวัญในรูปแบบเฉพาะทาง ที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อน กับเรื่องราวของครอบครัวเกรแฮม ที่ประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกสี่คน ซึ่งพวกเขาก็มีชีวิตปกติสุขดีแบบครอบครัวทั่วไปอยู่แล้ว แม้ว่าน้องสาวของบ้านอย่างชาลีจะเป็นเด็กแปลกๆก็ตาม แต่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นจนได้ เมื่อปีเตอร์ซึ่งเป็นลูกชายคนโตของบ้านดันพลาดท่ามีส่วนให้ชาลีน้องสาวของตัวเองต้องพบกับอุบัติเหตุสุดสยอง ที่ทำให้บรรยากาศทั้งหมดในบ้านพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือทันที แถมแค่นั้นยังไม่พอบ้านหลังนี้ ก็ยังต้องพบกับคำสาปร้ายปริศนาจากสิ่งมีชีวิตลึกลับที่พวกเขาเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอีกด้วย โดย Hereditary จะมีกรรมวิธีในการนำเสนอที่มุ่งเน้นไปที่การปลุกปั่นตัวละคร และสร้างสถานการณ์ให้พวกเขาต้องพบเจอกับสิ่งที่หาคำตอบไม่ได้ ซึ่งผู้ชมจะตกกระไดพลอยโจรต้องมาครุ่นคิดสงสัยไปพร้อมๆกับบรรดาตัวละครหลักแบบเลี่ยงไม่ได้อีกต่างหากตัวละครฝั่งร้ายในเรื่องอย่างราชาปีศาจไพมอนที่ถูกนำเสนอออกมาในช่วงระหว่างเรื่องว่าตัวละครนี้อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่บงการคำสาปและความสยองทั้งหมดที่ครอบครัวนั้นต้องเจอจึงไร้ความเป็นรูปธรรมแบบชัดเจนมากๆเพราะแม้ว่าเขานั้นจะแฝงตัวมาอยู่ในร่างของตัวเอกในช่วงระหว่างเรื่องอยู่บ้างแต่เราจะไม่เคยเห็นเขาปรากฏตัวออกมาแบบจะๆเลยยิ่งไปกว่านั้นราชาปีศาจไพมอนก็ยังไม่ใช่ตัวละครสายจำแลงแปลงกายเป็นรูปแบบหลากหลายไปมาจนผู้ชมนั้นจะสามารถรับรู้ถึงลักษณะของเขาได้จากเพียงรูปวาดที่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะเป็นแบบนั้นจริงๆหรือไม่ด้วยตลอดทั้งเรื่อง Hereditary จึงเปรียบเสมือนภาพยนตร์ที่นำเสนอแต่เคราะห์ร้ายของตัวละครซึ่งเกิดจากสิ่งลี้ลับแปลกๆทั้งหมดโดยที่เราไม่สามารถสัมผัสถึงการมีอยู่หรือการคุกคามของตัวร้ายได้เลยแม้แต่นิดเพราะแม้กระทั่งในช่วงไคลแม็กซ์ของเรื่องสถานการณ์ทุกอย่างก็ยังคงจบและมีบทสรุปได้จากตัวละครหลักเองแบบเบ็ดเสร็จจนมันยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าความน่ากลัวของเรื่องราวทั้งหมดมันก็มาจากมนุษย์เรานี่แหละที่ไม่สามารถเอาชนะสิ่งเหนือธรรมชาติได้เอง แม่มดและสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติจาก The Blair Witch Project ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หากจะพูดว่า The Blair Witch Project ของสองผู้กำกับ Daniel Myrick และ Eduardo Sanchez เป็นภาพยนตร์แนว found footage ทุนต่ำที่เปิดศักราชของการลงทุนน้อยแต่ประสบความสำเร็จในแง่ของการเน้นใช้ไอเดียก็คงจะไม่ผิดเพี้ยนเลยแม้แต่นิดเพราะนี่คือภาพยนตร์ที่ลงทุนไปแค่ หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐมีนักแสดง no name สามคนและทีมงานที่ใช้เพียงแค่ Special Effect ถูกๆทว่าสามารถกวาดรายได้ทั่วโลกไปได้มากถึง สองร้อยสี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่สิ่งที่เป็นจุดแข็งของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คงจะเป็นเรื่องราวที่แปลกแตกต่างของมันกับวิธีการโปรโมทที่น่าสนใจมากกว่าทั้งการสร้างเว็บไซต์และใช้ footage วิดีโอปลอมแต่ถูกสร้างสถานการณ์ให้ดูเป็นเรื่องจริงกับเรื่องราวของการที่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเข้าไปสำรวจเพื่อถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับแม่มดก่อนที่จะหายตัวไปยกกลุ่มส่งผลให้หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตามหาพวกเขาก็ได้เข้าไปตรวจสอบจนเจอ footage ภาพจากในกล้องของวัยรุ่นกลุ่มนั้นจริงๆจนคลิปทั้งหมดถูกเอามาตัดต่อเป็นภาพยนตร์แต่เหนือสิ่งอื่นใดเรื่องราวที่ถูกนำเสนอก็กลับถูกร้อยเรียงออกมาได้ดีมากๆเพราะมันได้สร้างประสบการณ์ร่วมให้กับผู้ชมที่คิดว่าสิ่งที่ทีมงานสร้างกระแสออกมามันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจแล้วว่ามันไม่มีทางเป็นจริงไปได้ซึ่งไอเดียที่ The Blair Witch Project ได้ทดลองทำเป็นครั้งแรกก่อนที่ไอเดียเหล่านี้จะตกทอดไปสู่ Paranormal Activity ก็คงจะเป็นการนำเสนอภาพที่ดูสดและสมจริงพร้อมทั้งไม่เปิดเผยตัวตนของตัวละครลี้ลับในฝั่งร้ายออกมาจริงๆจังๆเหมือนกับภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องอื่นๆส่งผลให้ตัวละครแม่มดแบลที่เป็นเสมือนสิ่งลี้ลับที่ตัวละครต้องการจะพบเจอมากที่สุดไม่เคยปรากฏตัวออกมาในภาพยนตร์เลยแม้แต่เฟรมเดียวบรรยากาศกดดันของภาพยนตร์จึงมาจากสภาพแวดล้อมการพูดคุยและ prop ประกอบฉากที่ทีมงานใช้งบอันน้อยนิดเนรมิตมาเองทั้งหมดนี่มันจึงเป็นข้อสรุปที่ชัดเจนแล้วว่าทำไม The Blair Witch Project ถึงกลายเป็นตำนานที่คลาสสิกไม่มีวันตายอีกทั้งยังพลิกโฉมวงการภาพยนตร์สยองขวัญในวงกว้างไปตลอดกาลอีกด้วย
I am so, so sorry.
For everything that has happened.
พลังงานปริศนาจาก Paranormal Activity ปี สองพันเจ็ด สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Paranormal Activity ของผู้กำกับอย่างโอเรนเปรีที่เข้าฉายในปี สองพันเจ็ด นี่ก็คงจะเป็นผลงานในความทรงจำของใครหลายๆคน ที่คงจะจดจำได้เป็นอย่างดี ว่ามันคือภาพยนตร์สยองขวัญไอเดียแปลกใหม่ และถือว่าโดดเด่นมากๆในช่วงที่ออกฉาย แถมมันยังประสบความสำเร็จจากรายได้ที่ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเทียบกับงบประมาณที่มีเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น แต่เหนือสิ่งอื่นใดเหนือเรื่องและความแข็งแกร่งในวิธีการเล่าเรื่องของมันต่างหากที่เป็นจุดเด่นในการโกยคำวิจารณ์แง่บวกจำนวนมากจากผู้ชม กับเรื่องราวของสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง อย่างเคที่กับมิกาที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่ที่ซานดิเอโกแคลิฟอร์เนีย แต่สำหรับฝั่งภรรยาอย่างเคที่นั้น เธอก็ได้มีความเชื่อมาตั้งแต่อายุ แปด ขวบว่าตัวเธอนั้นสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างพยายามติดตามเธอมาตั้งแต่เด็กแล้ว และมันก็ยังคอยรังควานเธอเวลาที่อาศัยอยู่ที่บ้านมาตลอด ทางฝั่งสามีจึงทดลองเอากล้องที่สามารถจับภาพในเวลากลางคืนได้ มาติดตั้งในบ้านและห้องนอน เพื่อตรวจเช็คดูว่ามันจะมีอะไรแปลกๆมาคอยรังควานพวกเขาทั้งสองจริงหรือไม่ และนั่นก็กลายไปเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความสยองทั้งหมดในเรื่อง ที่ไม่มีผี ปีศาจหรือวิญญาณตัวไหนปรากฏออกมาแบบจะแจ้งเลย แม้ว่าจะมีหนึ่งจังหวะที่เราได้เห็นรอยเท้าของสิ่งเหนือธรรมชาติที่ว่านั้น แต่เหนือสิ่งอื่นใดทางเลือกที่ Paranormal Activity ใช้ อย่างการที่จะไม่เปิดเผยตัวตนของวายร้ายที่คุกคามตัวเอกออกมาตลอดทั้งเรื่อง ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ใช้ได้ผลกับตัวเนื้อเรื่องและผู้ชมแบบสุดๆ เนื่องจากสภาพแวดล้อมของภาพที่กล้องบันทึกเอาไว้ได้ทั้งหมดล้วนเป็นบ้านธรรมดาธรรมดาที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่เมื่อความธรรมดาเหล่านั้นถูกคุกคามโดยสิ่งที่เราไม่สามารถสัมผัสถึงมันได้เมื่อไหร่ บ้านที่แสนอบอุ่นก็อาจจะกลายเป็นสถานที่สุดสยองขวัญเลยก็ว่าได้ ทั้งทางเดินที่ส่งเสียงดังเอียดอาดประตูที่ค่อยๆขยับเอง และเสียงรอบข้างที่เหมือนเสียงฝีเท้า แต่มีแค่เราอยู่ในบ้านแค่คนเดียว รวมไปถึงความน่ากลัวในช่วงเวลาที่เราหลับและตัดขาดจากสภาวะการรับรู้รอบตัวทุกอย่าง ก็ล้วนเป็นความน่ากลัวง่ายๆที่ได้ผลแบบชะงัก นี่จึงทำให้การไม่มีตัวตนเป็นรูปธรรมอยู่ของวายร้ายในเรื่อง คือสุดยอดของความน่ากลัวที่ยากจะอธิบายออกมาได้เลย ทหารเยอรมันจากดันเคิร์กปี สองพันสิบเจ็ด ดันเคิร์กถือว่าเป็นภาพยนตร์แนวสงครามแบบจริงจังเรื่องแรกของคริสโตเฟอร์โนแลนที่เขาสร้างมันขึ้นมาจากความประทับใจต่อยุทธการดันเคิร์กซึ่งแท้จริงแล้วเป็นชื่อเมืองของฝรั่งเศสที่อยู่ติดชายทะเลใกล้ช่องแคบระหว่างฝรั่งเศสและอังกฤษโดยในช่วงเดือนพฤษภาคมปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบที่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สงครามโลกครั้งที่สองกำลังร้อนระอุไปด้วยการโจมตีทั่วยุโรปกองทัพอังกฤษที่ถูกตัดขาดจากพันธมิตรจนติดกับดักอยู่ในบริเวณเกาะเนื่องจากถูกถล่มโดยเครื่องบินและรถถังของกองทัพนาซีอย่างหนักก็ต้องพบกับวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ในการเอาตัวรอดออกมาจากพื้นที่ดังกล่าวให้ได้ โดยมีทหารฝรั่งเศสเข้ามามีบทบาทในยุทธการครั้งนี้ด้วย ซึ่งหลังจากการวางแผนของวินสตันเชอร์ชิลและความร่วมแรงร่วมใจกันของประชาชนและทหาร ในท้ายที่สุดทหารอังกฤษก็ได้รับการช่วยเหลือทั้งหมดเกินกว่า เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้นี่เป็นยุทธการสำคัญที่ถูกส่งต่อเรื่องราวมาให้นักเรียนในประเทศอังกฤษได้ศึกษากันต่อ จนตัวโนแลนนั้นมีไอเดียที่อยากจะสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ จากความซาบซึ้งส่วนตัวของเขาในฐานะชาวอังกฤษที่ได้ยินเรื่องราวของยุทธการดันเคิร์กมาตั้งแต่เด็ก และมีเป้าหมายว่าสักวันหนึ่ง เขาจะต้องสร้างเรื่องราวนี้ออกมาเป็นภาพยนตร์ในแบบฉบับของตัวเองให้ได้ แต่ในมุมมองที่ผู้กำกับคนนี้ถ่ายทอดออกมาในภาพยนตร์ของตัวเอง มันก็จะต้องออกมาไม่ธรรมดาตามสไตล์ของเขาอยู่แล้ว อย่างการนำเสนอเรื่องราวของทหารในสามมุมมอง ทั้งบนบกจากทหารที่ไม่รู้ว่าจะเอาชีวิตรอดไปได้ยังไง บนอากาศจากนักบินที่ต้องยิงสู้กับทหารฝ่ายตรงข้ามสุดกดดัน และบนน้ำจากมุมมองของชาวบ้าน และทหารที่อยู่บนเรือ ซึ่งเข้ามาช่วยเหลือรับทหารข้ามช่องแคบอังกฤษ โดยแต่ละมุมมองก็ล้วนถูกถ่ายทอดออกมาในบรรยากาศสุดกดดัน ที่ค่อนข้างจะทำให้ผู้ชมอยู่ไม่สุขเลยทีเดียว และแม้ว่านี่จะเป็นภาพยนตร์สงครามที่มีธีมการเล่าเรื่องแบบชัดเจน แต่สิ่งที่ถูกตัดทอนออกไปจนหมด ก็คือการปรากฏตัวของศัตรูเพียงหนึ่งเดียวที่ทรงอิทธิพลในสงครามครั้งนี้ อย่างทหารนาซีเยอรมันที่ถูกคริสโตเฟอร์โนแลนแปรสถานะไปเป็นสิ่งที่เรารู้ว่ามี แต่ไม่อาจสัมผัสได้ ต่างจากภาพยนตร์สงครามโลกครั้งที่สองเรื่องอื่นๆ ที่มักจะมีการนำเสนอทหารนาซี ตั้งแต่ระดับผู้บัญชาการไล่ลงมาจนถึงทหารชั้นผู้น้อยอยู่เสมอๆ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าทางผู้กำกับต้องการที่จะทำให้ตัวละครและผู้ชมอยู่ในสถานะเดียวกัน ก็คือการรู้สึกหวาดกลัวกับอันตรายที่ไม่สามารถสัมผัสได้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่อยู่ตลอด เนื่องจากในยุทธการนั้นมีทหารหลายคนที่เกือบจะรอดอยู่แล้วแต่ก็กลับเสียชีวิตไป จากการโจมตีแบบสายฟ้าแลบของพวกนาซี การรู้ว่ามีแต่ไม่เห็นตัวตนของทหารนาซีเยอรมันในเรื่อง จึงทำให้ดันเคิร์กสามารถเล่นกับจิตใจของผู้ชมได้แบบอยู่หมัด และมันทำให้เราได้พบกับความรู้สึกที่ไม่เคยได้สัมผัสจากงานแนวสงครามชิ้นไหนในโลกมาก่อน รถบรรทุกปริศนาจาก Duel ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด Duel ถือว่าเป็นผลงานการกำกับภาพยนตร์ขนาดยาวเรื่องแรกในชีวิตของผู้กำกับฉายาพ่อมดแห่งวงการฮอลลีวูดอย่างสตีเวนสปิลเบิร์ก โดยแต่เดิมนั้นมันจะถูกสร้างขึ้นมาสำหรับฉายรายการโทรทัศน์ Movie of the Week ที่ออกอากาศทางช่อง เอ บี ซี แต่ด้วยเสียงตอบรับที่ดีล้นหลาม ในช่วงที่ภาพยนตร์ฉบับสั้นฉายไปแล้วสปิลเบิร์กก็ได้รับทุนเพิ่มเติมจาก Universal Television จนผลงานเรื่องนี้ได้มีโอกาสขยับขยาย กลายมาเป็นฉบับภาพยนตร์ความยาว เก้าสิบ นาทีจนได้ โดยเรื่องราวของมันจะพูดถึงเดวิดแมนเซลแมนวัยกลางคนที่ชีวิตของเขาก็ดูจะปกติสุขไม่มีอะไรมากนักกับการมีครอบครัวเล็กๆ และงานประจำธรรมดาธรรมดาเหมือนกับคนทั่วไป แต่ในวันหนึ่งขณะที่กำลังขับรถไปทำงาน และต้องผ่านเส้นทางอย่างทะเลทราย ตัวเดวิดก็ได้พบกับรถบรรทุกคันหนึ่ง ที่พยายามขับจี้ท้ายรถของเขาเข้ามาเรื่อยๆแบบไม่มีสาเหตุ โดยในทีแรกนั้นเดวิดก็ได้ตัดสินใจ ปล่อยให้รถคันนั้นแซงไปก่อนตามปกติ แต่เขาก็สัมผัสได้ว่ารถบรรทุกคันดังกล่าว เริ่มที่จะมีวิธีการขับยียวนกวนประสาทราวกับว่าหมายจะเอาเรื่องเขาต่อให้ได้ เขาจึงพยายามขับเลี่ยง และหนีออกไปแวะพักตามจุดต่างๆ ก่อนที่จะได้พบว่ารถบรรทุกคันนั้นมันไล่ตามเขามาจริงๆ และหมายมั่นที่จะขับไล่บทขยี้เดวิดให้ตายคารถให้ได้ ตลอดทางเรื่องของภาพยนตร์มันจึงกลายเป็นเรื่องราวของการขับรถไล่ล่าสุดดุเดือดที่มาก่อนกาลของภาพยนตร์แอคชั่นหลายๆเรื่องแต่สิ่งที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้กลายมาเป็นตำนานเลยก็คือวิธีการนำเสนอที่แปลกและน่ากลัวในเวลาเดียวกันมากๆเนื่องจากวายร้ายของเรื่องอย่างรถบรรทุกปริศนาคันดังกล่าวจะไม่เคยถูกเปิดเผยออกมาเลยว่าใครกันแน่ที่อยู่หลังพวงมาลัยรถและพวกเขามีเป้าหมายหรือความแค้นส่วนตัวอะไรที่ต้องการจะล่าตัวเอกซึ่งภาพยนตร์จะนำเสนอแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบเรื่องโดยที่ไม่มีบทสรุปออกมาชัดเจนเลยแม้แต่นิดวิธีการนำเสนอแบบนี้จึงกลายเป็นการสร้างความแตกต่างที่น่าสนใจให้กับภาพยนตร์มากๆเพราะมันทำให้ตัวละครและผู้ชมต่างตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกต้องมาระแวงว่าตัวเองกำลังต่อสู้กับอำนาจเหนือธรรมชาติหรือเพียงแค่คนขับรถบรรทุกหัวร้อนเท่านั้นรถบรรทุกคันดังกล่าวจึงมีสถานะเป็นรถผีสิงยังไงอย่างนั้นเลยก็ว่าได้อีกทั้งมันยังเชื่อมโยงไปถึงประสบการณ์บนท้องถนนของผู้ชมหลายๆคนที่น่าจะเคยเจอเรื่องราวอย่างนี้ตามพาดหัวข่าวหรือประสบการณ์ตรงมาบ้าง Duel จึงถือว่าเป็นภาพยนตร์แนวไล่ล่าน้อยเรื่องมากๆที่ไม่ยอมเปิดเผยตัวร้ายออกมาแบบภาพยนตร์สมัยนี้ซึ่งนิยมชูโรงให้ตัวร้ายโดดเด่นขึ้นมาแต่ถึงยังไงนี่ก็ถือว่าเป็นงานในยุคแรกสุดที่หากใครอยากจะเข้าใจรากเหง้าของการทำงานเบื้องต้นและไอเดียของสตีเวนสปิลเบิร์กก่อนที่จะประสบความสำเร็จแบบทุกวันนี้ก็คงต้องไปลองหามาชมกันสักครั้งจริงๆ ความตายจาก Final Destination ปี สองพัน แม้ว่าจะขึ้นชื่อว่าเป็นภาพยนตร์สยองขวัญ แต่สำหรับ Final Destination ภาคแรกที่เข้าฉายในปี สองพัน รวมไปถึงบรรดาภาคต่ออีกจำนวนมากที่สานต่อเรื่องราวของมันไปเรื่อยๆ ก็ถือว่าเป็นงานที่แปลกแหวกแนวไปจากงานแขนงเดียวกันเป็นอย่างมาก เนื่องจากพวกเขาไม่ได้มีผี ปีศาจ วิญญาณ ฆาตกรโรคจิต หรือแม้แต่มอนสเตอร์น่าเกลียดน่ากลัวอะไรปรากฏออกมาในเรื่องเลยแม้แต่นิด กลับกัน สิ่งที่เป็นศัตรูและคู่ปรับของบรรดาตัวละครเอกในเรื่อง ก็กลับเป็นความตาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้เป็นรูปธรรม และคาดเดาอะไรจากมันไม่ได้เลยแม้แต่นิด โดยแต่เดิมนั้น Final Destination จะเป็นเพียงแนวคิดแนวคิดหนึ่ง ที่กำลังจะถูกใช้ในซีรีส์สืบสวนสอบสวนคดีเหนือธรรมชาติ ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในยุค เก้าสิบ อย่าง The X-Files แต่หนึ่งในผู้กำกับของซีรีส์อย่างเจมส์วองก็ได้มีความคิดที่จะเอาไอเดียสั้นๆนี้ มาขยายเป็นภาพยนตร์ขนาดยาว จนได้มีโอกาสมาสร้างเป็นภาพยนตร์อย่าง Final Destination จนได้ กับเรื่องราวของอเล็กซ์ บราวนิงเด็กหนุ่มที่เตรียมขึ้นเครื่องบิน แต่จู่ๆเขาก็ดันเกิดญาณวิเศษ สามารถสัมผัสรางร้ายบางอย่าง ที่บ่งบอกเขาเป็นนัยๆว่าเที่ยวบินที่เขากำลังจะขึ้นไปกำลังจะประสบอุบัติเหตุบางอย่าง ที่ทำให้ตัวเขาและเพื่อนๆอีกหกคน ต้องตายสยองกับผู้โดยสารที่เหลือแบบยกลำ หลังจากนั้นจึงมีเหตุการณ์ที่ทำให้อเล็กซ์และเพื่อนๆต้องถูกไล่ออกมาจากเที่ยวบิน ซ้ำร้ายกว่านั้น เมื่อตัวเครื่องเดินทางออกไปแล้ว อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในลางร้ายของอเล็กซ์ก็ดันกลายเป็นเรื่องจริงซะด้วย แต่แทนที่อเล็กซ์และเพื่อนๆจะได้เป็นผู้รอดชีวิตที่โชคดี และได้มีโอกาสกลับมาใช้ชีวิตสงบสุขต่อทว่าอำนาจบางอย่างที่น่ากลัวและเป็นสิ่งสามัญที่มนุษย์ต้องเจออยู่แล้วอย่างความตาย ก็ดันพยายามที่จะเอาคืนพวกเขา โดยการหาทางให้คนที่รอดมานั้นต้องประสบกับอุบัติเหตุที่จะพรากชีวิตพวกเขาแบบจงใจให้ได้ ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามหนีแค่ไหนก็ตาม นี่จึงกลายเป็นสาเหตุหลักที่บรรดาตัวละครนำในภาพยนตร์ต้องพบกับศัตรูที่น่ากลัวที่สุด โดยที่พวกเขาแทบจะไม่มีทางหนีมันพ้นได้เลย ซึ่งไอเดียในการสร้างตัวร้ายที่ไร้รูปธรรมของ Final Destination ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ create มากๆ ในช่วงเวลาที่ภาพยนตร์นั้นออกฉายเป็นครั้งแรก เพราะแม้ว่าตัวภาพยนตร์จะไม่มีวายร้ายที่มีรูปร่างเป็นตัวเป็นตน แต่ผู้ชมจะสามารถสัมผัสถึงความน่ากลัวของความตาย และอุบัติเหตุที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวละครได้อย่างชัดเจนแน่นอน เพราะมันถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่สามารถเกิดขึ้นได้กับชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้ว แถมในภาพยนตร์นั้น ความตายก็ยังเป็นสิ่งที่ลื่นไหลไปไหนมาไหนก็ได้ จนกลายมาเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุสุด create ในภาพยนตร์ที่มีมากมายนับไม่ถ้วน และไอความตายที่ว่านี่แหละก็สามารถทำให้ผู้ชมหลายๆคนในยุคนั้น ต้องกลัวการใช้ชีวิตประจำวัน อย่างการเดินริมถนนโล่งๆ การเดินขึ้นลิฟต์ หรือการนั่งรถไฟเหาะมาแล้ว ความตายจึงเป็นวายร้ายสุดอันตรายไร้ตัวตน ที่น่ากลัวเกินกว่ามนุษย์จะจินตนาการถึงจริงๆ
You're on that plane. Devil, you fucking prick. Oh shit!
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเรื่องราวของภาพยนตร์ที่เราไม่เคยเห็นตัวร้ายจริงๆจังๆ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละเรื่องนั้นก็ล้วนมีเทคนิคการเล่า และลูกล่อลูกชนในการนำเสนอเนื้อหาให้กับผู้ชมได้น่าสนใจตามแบบฉบับของตัวเองมากๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดตัวร้ายก็ยังเป็นองค์ประกอบสำคัญ ที่ยากจะตัดทอนออกไปจากภาพยนตร์ได้อยู่ดี แม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นเขาแบบกรณีนี้ก็ตาม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ เกี่ยวกับภาพยนตร์ที่เราไม่เคยเห็นตัวร้ายจริงๆจังๆ นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ